หลังการแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์ครั้งที่ 28 ซึ่งทีมไทยในฐานะแชมป์เก่าประเดิมสนามนัดแรกของกลุ่ม B เอาชนะลาวอย่างสวยงาม 6-0 ฮีโร่ในเกมนี้ต้องยกให้กับเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผากองหน้าจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดเหมายิงคนเดียว 4 ประตู นอกจากนั้นทีมช้างศึกก็มีโอกาสบวกประตูเพิ่มอีกหลายต่อหลายครั้ง แต่พลาดไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งโชคทวีพรหมรัตน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนพึงพอใจฟอร์มของลูกทีมในนัดนี้ แต่ยังไม่ประมาทเตรียมปรับปรุงเกมรับที่ยังมีช่องโหว่ให้คู่แข่งโจมตี
ลาวก็มีโอกาสนะฮะที่จะเข้าทำนะเพราะฉะนั้นในแนวรับของเรานะครับก็ต้องไปปรับปรุงกันอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเจอทีมที่เขาแข็งแกร่งกว่านี้นะฮะถ้าให้มาหลุดมา1-1เนี้ยนะครับถ้าเขามีโอกาสเราก็เสียหายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไป ปรับปรุงสิ่งที่บกพร่องอีกนิดนึงนะครับ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนักเตะ 11 คนแรกที่ลงสนามกับลาวก็ลงสระเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะครับขณะที่ผู้เล่นสำรองก็ออกกำลังกายบริหารบริเวณโรงแรมที่พักครับ นักฟุตบอลที่ลงสนามเป็นตัวจริงไปเมื่อวานนี้ก็ลงสระว่ายน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกายเป็นเวลา 30 นาทีภายใต้การดูแลของนักกายภาพชาวเยอรมัน ขณะที่โค้ชโชคนำผู้เล่นสำรองแยกกลุ่มไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายบริเวณหน้าโรงแรมที่พัก และในวันนี้งดการฝึกซ้อมในช่วงเย็นเพื่อเป็นการถนอมร่างกายนักฟุตบอลที่ต้องลงทำศึกตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุตรรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ